ก็ดีเราป้าเสรีกัติหมอนะครมีใครมาดูบ้างวันนีโดนที่จะให้ต่อไปดีได้แก่เห็นไหมหน้าพี่มีคนดูเยอะขึ้นเลยเลอะครับตุ้ติดตัวมกอยกลดไปแล้วนะครับอแล้วเวลาสาอ เขาทำอะไรหรอเขาไลค์ <prediction? S 1> ค่ะเขาบอกว่าคนมาถึงสิบแล้วสองหนึ่งไปดูหรือสูดดมด้มไกันนี่คือถามเล่นไม่เป็นอ่ะแล้วอ่ะกานเตบออื่นตีนตองตายแตกแตกแต่ว่าไม่อมราไม่้ีนอยม่เลมาเลยมาเลยมา

อะไรขาดคนที่ชนะเหลวดูชอบน้องแม่ถ้น้องแม่าต้องเล่นแบบไหนบ้างเอาล่ะอ่ะคนแพ้ก็ไม่เออยื่นเข้าไปตรงคางของผู้ที่ชนะแกวเบาเร็วเร็วมากแกว เล่นเนาะอนี่มีน้อูักควางคำนั่งอยู่ไม่นะไมาอย่าอย่าเอานี่มารวมกับเหตุการณ์ต้องมาอยู่ในวิดีโอด้วยแล้วมันจะมีคนดูเป็นชอบใครแต่ว่าอะไร

ำด้ครับมีคนกดแข่งกับเจด้ยว,ย,วยมีแบบเาเยคนไม่ได้ก<ต>ดลเลยนะไม่ได้กดนะมันดีเรมันดีเรอยูยไ่ไม่ไม่ไม่คนดูไม่ใช่รูเจงเอ้มไล้ม่ทำไมดูกันเองพี่สาย เื่ออะไรครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวชื่ออะไรครับไตรมิตเป็นที่อะไรไตนีิอยู่ที่ทั้งี่ส่วนเลาระตุ้นก็ี่อ่ไน